สวัสดีจากกาญจนบุรีจ้า เดี๋ยววันนี้ดาวจะพาทุกคนไปเล่นสวนน้ำอยู่กลางเขื่อนศรีนครินทร์เลยค่ะทุกคน
อ่า
และที่นี่มีทั้งสวนน้ำเด็กและก็ผู้ใหญ่มาดูนี่น่าเล่นมาก
ไป
เธอไปกับนี้
<laughs>
พร้อมเปียกมาก
โอ
Let's go พร้อมไหม
้พร้อมยังพร้อมยังไปเลยวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> ไป
สวนน้ำน่าเล่นมาก
อันนี้ของเด็กนะ
ใช่มีสไลเดอร์เล่นได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่
เฮ้ย เดี๋ยวเรามาลองเดินบนนี้ดีกว่า มาเร็วเชลิสมาเร็วเฮ้ยอันนี้ก็นั่งแช่ได้แล้วเนี่ยแก๊งยึดสระเด็กแล้ว <laughs> เชลิสมาแล้ว
tag team ก่อนแปะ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 
High five high five เอ้ เด็กๆชอบเลยตรงนี้เขาออกแบบมาให้เด็กเลยนะเข้ามาเลย <laughs> เออเต็มหัว
โอ้ยไม่รอจังหวะเลยอะ
เชลิสสนุกไหม High five high five
ยังไม่ได้รูปสวยๆเลยอะ
ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ประยุทธ์
พายุ พายุ
อันนี้วานอะไรเนี่ย
หวาน หวาน พี่โบ ไม่ใช่ฮิปเปอร์ หวาน
มาแล้วมาแล้วเชลิสจะมาแล้วมาเร็วมาเร็ว
นี่คือสวนน้ำเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ตรงนี้คือโซนเด็กแต่ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะแล้วก็มีโซนผู้ใหญ่ตรงนู้นสไลเดอร์มีอีกค่ะทุกคนสนุกมาก
เนี่ย <laughs> นี่เห็นไหมเด็กๆชอบเลยเนี่ยเอานี่อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
ชอบมันไม่ลึก
<laughs>
ถ้าลงน้ำไปแล้วเจอปลาวาฬตัวนี้จะทำยังไง
ทุบ
ทุบจังไหนโอ๊ยอุ้ยสนุกมากค่ะทุกคนเปียกแล้วเนี่ยสวนน้ำมีให้เล่นเยอะมากเดี๋ยวมาเล่นตรงนี้ต่อเล่นน้ำเสร็จแล้วก็จะไปล่องแพเปียกต่อค่ะอันนี้คือสวนน้ำเด็กนะนี่มากับเด็กๆเนี่ยแบบนี้นะพาน้องมาเล่นได้ค่ะมาแบบครอบครัวนะคะโซนสวนน้ำใหญ่มากโซนสวนน้ำใหญ่มากเลยนะคะมีสไลเดอร์ทุกคนเห็นสไลเดอร์ไหมนู่นสไลเดอร์นี่ก็สไลเดอร์นะคะ เล่นน้ำแบบไม่เบื่อเลยอันนี้คือสไลเดอร์สำหรับผู้ใหญ่นะนี่พี่นาเลย ว้าว ตูนตูนแล้ว ตูนลงแบบทุลักทุเล ตูน ลงลงลงเฮ้ย
จะถึงไหมจะถึงไหมจะถึงไหม
เฮ้ย
เอ้ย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 
ตูนไป ตูนไปไปตูน 1 2 3 3เพลงวิ่งเพื่อพี่ตูนวิ่งเพื่อพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน ตูนอ้ายตูนอย่าเสียชื่อวิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน
สู้เพื่อมัน
จะได้กี่แผ่นนะตูน ตูน ตูนมาตูนตูนสู้เขา ตูนตูนสู้สู้ ตูน ตูน ตูน
อันนี้ชื่อว่าที่พักอะไรนะ
ที่พักชื่อว่าอนันตาริเวอร์ฮิลส์รีสอร์ทกาญจนบุรีค่ะอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะที่นี่ฟรีกิจกรรมล่องแพเปียกสวนน้ำพายเรือคายักด้วยค่ะทุกคนฟรีอาหาร3มื้อเลยค่ะทุกคนอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นเป็นแบบบุฟเฟ่ที่เติมได้ไม่อั้นค่ะทุกคน
อ่า อ่า อ่า
ราคานะคะ 3,990 บาทต่อ 2 คนนะคะตกคนละ 1,995 บาทใครอยากตามมานะคะตามมาได้เลยที่อนันตาริเวอร์ฮิลส์รีสอร์ทกาญจนบุรีค่ะทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยในราคานี้คุ้มไหมมาคอมเมนต์กันหน่อยค่ะทุกคน
อ่า